ครับ สวัสดีครับพบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ทาโร่เพื่อความบันเทิงเช่นเคยนะครับ ย้ำทุกครั้งย้ำเสมอว่าผมดูด้วยความตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย อย่าเอาไปตัดสินชีวิตนะครับนะ เพราะนี่คือดวงโดยรวมโดยกว้างไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หากต้องการดูให้แม่นยำมากขึ้นสามารถทักทายมาดูกันส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ไอ ดี motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผมและการดูดวงดูไพ่ในวันนี้ก็จะเป็นการดูแบบ Pick a Card เลือกไพ่เช่นเคยนะครับ มีไพ่ให้เลือกสามกองนะครับ กองที่หนึ่งสีเหลืองหลวงพ่อทันใจ กองที่สองสีม่วงหลวงพ่อรวย และกองที่สามสีแดงพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อพลังงานที่ตรงที่สุดกับตัวท่าน แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วเลือกดูกองอื่นได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนหัวข้อในวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรกันก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้เลย เออ ใครคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้นะครับ หัวข้อน่าสนใจอีกเช่นเคย คุณขอมาเราก็จัดให้เช่นเคยอีกแล้วนะครับผมนะ ใครคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้ คุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งคุณได้ไพ่ The Star เออโหย บุคคลมีชื่อเสียงหรือเปล่า หรือคนเด่นคนดังในสังคมของคุณอ่าเด็กดาบเด็กถือดาบ Page of Swords คุณไม่สนใจเขาหรือเปล่า ที่ผ่านมา The Lovers เฮ้ย เคยจีบกันปะเนี่ย เจ็ดถ้วย Seven of Cups อือหือ ต่างคนต่างพูดไม่ออก เอ้ย ไม่ใช่ ต่างคนต่างมีตัวเลือก อ่า ห้าไม้เท้า Five of Wands อ่า ห้าไม้เท้าหรือห้าคทาความหมายเดียวกัน อีลุงตุงนางไปหมดตอนนี้ อือหือ ห้าถ้วย Five of Cups มีคนยัง move on ไม่ได้ เออ justice ทุกอย่างมันจะดีไปเอง ไม่ว่าจะทางความรู้สึกหรือในทางปฏิบัติและ The Empress เขายังยกย่องคุณเสมอนะครับนะครับ โอเค คุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะ อืม ใครคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้ชัดๆเลยพลังงานใบแรกมา มีความเป็นคนเด่นคนดังบุคคลมีชื่อเสียง หรือถ้าไม่ใช่คนดังไม่ใช่ถึงขนาดคนมีชื่อเสียง ก็ต้องเป็นคนที่มีความโดดเด่นในสังคมของเขาหรือโดดเด่นในสังคมของคุณนะ ใครก็แล้วแต่ที่มีความโดดเด่นเข้าข่ายหมดเลย หรือจะทำนายเพิ่มเติมว่าเป็นคนที่บุคลิกรูปร่างหน้าตาดีหล่อสวยก็ได้เช่นกันประมาณนี้นะครับ ความ The Star คนคนนี้มีแววที่จะเคยจีบคุณหรือเคยกิ๊กกักกับคุณมาก่อนประมาณนี้ แต่ช่วงนั้นคุณไม่ได้สนใจเขา เออ อีช่วงที่เขามาจีบคุณคุณก็ไม่ได้สนใจเขาประมาณว่าคุณอาจจะมีใครอยู่แล้ว หรือว่าคุณอาจจะยังไม่อยากมีใครนะเวลานั้นทำให้คุณไม่ค่อยสนใจเขาตอนที่เขาเข้ามาจีบหรือเข้ามาเตาะคุณอะไรแบบนี้ เวลาผ่านมาคุณอาจจะเริ่มชอบเขามากขึ้น แต่ก็เป็นเวลาเดียวกันที่เขาเริ่มถอยห่างออกไป อืม สวนกันนะ ตอนเขามาจีบคุณไม่ชอบเขาเฉยๆกับเขาแต่พอเขาเริ่มถอยห่างคุณกลับเริ่มชอบเขามากขึ้นเอาละสิเอาละสิเออ ตอนนี้กลายเป็นว่าความสัมพันธ์มันไขว้กันไปไขว้กันมาต่างคนต่างมีตัวเลือกเยอะเขาก็มีตัวเลือกเยอะด้วยความที่เขาเป็นคนโดดเด่นคุณเองก็เป็นคนน่ารักเช่นกันในสายตาเขาเขามองคุณน่ารักคนอื่นก็มองคุณน่ารักมีคนอยากเข้าหาคุณมากมายฝั่งเขาก็มีคนอยากเข้าหามากมายเช่นกันความเจ็ดถ้วยนี่ก็ตรงตัวเลยเนี่ยสารพัดถ้วยนี่มีสารพัดสิ่งของเลยดอกไม้อัญมณีหัวใจงูพิษขยะแห้งขยะเปียก <laughs> ของขวัญของกำนันสารพัดเจ็ดถ้วยนี่ก็คือเป็นคำแนะนำที่ต้องบอกกันตรงๆว่าหนึ่งนะในบรรดาตัวเลือกเยอะๆเนี่ยมีทั้งดีและไม่ดีก็ตาดีได้ตาร้ายเสียว่ากันไปเลือกดีก็ได้ดีถ้าเลือกไม่ดีก็ชีวิตก็อาจจะแย่ได้ประมาณนี้ระวังภาพลวงตาด้วยเออต้องระวังภาพลวงตาด้วยบางคนมาเหมือนจะดีสุดท้ายไม่ดีเป็นไปได้หรือบางคนเหมือนไม่ดีเอาสุดท้ายดีเป็นไปได้พลังงานสลับกันได้ ตอนนี้ทั้งฝั่งคุณฝั่งเขาดูจะมีคนจีบวุ่นวายไปหมดอีลุงตุงนางดังกล่าวนะครับเออ ฝั่งเขาก็มีคนอยากได้เยอะฝั่งคุณก็มีคนอยากได้เยอะตัวเลือกเยอะบางทีเป็นการชอบกันไปชอบกันมาด้วยเช่นคุณไปชอบคนนึงแล้วมีอีกคนนึงมาชอบคุณต่อเป็นทอดๆอ่ะเออประมาณนี้ เออเรียกว่าไม่ลงตัวสักทีลึกๆแล้วทั้งคุณและเขาต่างก็ยังคิดถึงกันอยู่คุณเองก็คิดถึงเขาแต่บางทีคุณอาจจะปฏิเสธหัวใจตัวเองว่าเฮ้ยไม่ได้คิดถึงหรอกไม่มีอะไรประมาณนี้แต่ลึกๆแล้วคุณก็คิดถึงเขานะเพราะว่าคุณยังรู้สึกดีๆกับเขาตอนที่เขาเคยเข้ามาหาคุณแต่คุณก็คิดว่ามันสายไปซะแล้วเพราะคุณอาจจะเคยปฏิเสธเขาดังกล่าวหรือไม่สนเขาฝั่งเขาเองก็ยัง move on จากคุณไปไม่ได้ทุกวันนี้ไม่ว่าเขาจะมีใครหรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่หรือจะเป็นคน popular ในหมู่คนแวดล้อมมีคนแวดล้อมเยอะแค่ไหนเขายังไม่เคยลืมคุณได้เลยคุณยังอยู่ในใจเขาตลอดและเขาคิดถึงคุณเรื่อยๆว่างเป็นคิดถึงหรือแม้แต่ ก่อนจะพักผ่อนจะหลับจะนอนจะอะไรแบบนี้เป็นช่วงว่างๆเขาจะนึกแวบขึ้นมาถึงคุณเป็นคนแรกๆของชีวิตเลยนะประมาณนี้ ความสัมพันธ์นี้มันค่อนข้างดีอย่างหนึ่งว่าต่อให้ยังไม่เกิดอะไรขึ้นยังไม่ได้พัฒนาอะไรแต่ยังอยู่ในชีวิตกันได้ในฐานะคนรู้จักก็ยังดีหรือบางคนเป็นเพื่อนกันแล้วก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันไปได้ยาวๆแต่มันจะยังไม่พัฒนาอะไรตอนนี้ตาชั่งซ้ายขวาเท่ากันบ่งบอกถึงความถูกต้องความที่ควรจะเป็นอาการยังไม่พัฒนาแต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะถดถอยอะไรแบบนี้เรียกว่านิ่งๆทรงๆก็ได้นะครับ เขายังมองคุณสำคัญเสมอคุณคือคนสำคัญในใจเขาเสมอแต่เขาอาจจะยังทำอะไรหรือ action อะไรได้ไม่มากนักตอนนี้เพราะเขาอาจจะยังแหยงๆอยู่ว่าคุณเคยปฏิเสธเขาคุณเคยไม่สนใจเขาคุณเคยไม่เอาเขาหรือแม้แต่พลังงานสลับกันหรือแม้แต่ตอนนี้เขามีคนอื่นไปแล้วหรือมีคนแวดล้อมเยอะจนปวดหัวไม่อยากเอาตัวเองลงมาในสนามประลองความรักความสัมพันธ์อะไรแบบนี้เหมือนกับว่าเขาอาจจะเป็นคนที่รู้สึกว่า คนเยอะแยะมันวุ่นวายไปหมดตอนนี้อยากพักใจเงียบๆเป็นไปได้ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ย้ำเลยว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่เสมอๆว่างเมื่อไหร่เป็นได้คิดถึงเมื่อนั้นล่ะครับประมาณนี้เลยนะ แต่เขาก็ยังไม่กล้าทำอะไร เพราะยังกลัวคุณปฏิเสธเขาเช่นเคยอะไรประมาณนี้ เขาก็ยังคงดูทีท่าคุณอยู่ ถ้าอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคนนี้นะ ลองเจอกันคนละครึ่งทาง เอออ่าแสดงท่าทีหรือถ้ามีโอกาสคุยกันก็แย้มๆให้เขารู้ก็ได้ว่ายินดีต้อนรับอะไรประมาณนี้ อาจจะไม่ใช่การจีบกันโดยตรง แต่ก็ให้เขาจะได้สบายใจขึ้นได้ว่าคุณไม่ได้รังเกียจนะเฮ้ยที่ผ่านมาอาจจะยังไม่ได้ชอบไม่ได้อะไร แต่ตอนนี้อาจจะเปิดใจมากขึ้นอะไรทำนองนี้ ลองไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ดวงนี้เป็นดวงรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่ง ไม่สามารถการันตีว่าจะใช้ได้กับทุกท่าน แต่ว่าพลังงานมาแบบนี้ผมอ่านแบบนี้ทายตามไพ่เลยนะ โอเคนะ เขายังเห็นคุณสำคัญอยู่เสมอคนคนนี้ลองไปทบทวนดูดีๆ ลองไปดูว่ามีโอกาสจะเจอกันไหมคุยกันได้ไหมถ้าไม่ได้ก็เอาเป็นเพื่อนกันไปก่อนเป็นคนรู้จักกันไปก่อนไม่มีอะไรเสียหาย คนคนนี้จะยังอยู่ในชีวิตคุณไปอีกนาน และเขาจะคิดถึงคุณอยู่เรื่อยๆนะครับ พลังงานตามหน้าไพ่เลยเออคุณกองที่หนึ่งประมาณนี้ครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองสองกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองนะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซี Pick a Card วันนี้ในหัวข้อ ใครคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้ เออ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้เลยนะ คุณที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับ คุณขอมาเราจัดให้ คุณที่เลือกไพ่กองที่สองคุณได้ไพ่ สิบไม้เท้า ten of wands อืม ไม้เท้าหรือคทาความหมายเดียวกันนะสิบไม้เท้าหรือสิบคทาความหมายเดียวกัน The Hangman ไม่ต้องกลัว Hangman ดูแล้วเป็นพลังงานฝั่งเขา ราชินีดาบ Queen of Swords อันนี้น่าจะเป็นตัวคุณนะครับ อ่า แล้วเกี่ยวข้องกันยังไง เดี๋ยวมาขยายความกันทีเดียวเลยอ่า Wheel of Fortune คุณสองคนได้รู้จักกันเพราะโชคชะตานำพามา ห้า เหรียญ Five of Pentacles ที่ผ่านมาความยุ่งยากใด ๆ มันคลี่คลายไปเพราะคุณกับเขาได้เจอกัน มีโอกาสที่คุณจะเคยช่วยเขาสูงมาก หรือเขาช่วยคุณก็ได้สลับกับฝั่งกันได้ สามดาบ Three of Swords ความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่น่าง่าย เพราะมีบุคคลเกิน สาม คนขึ้นไป อาจจะไม่ใช่รักซ้อนคบซ้อนอะไรแต่บางทีเป็นบุคคลภายนอก บุคคลอื่นที่อยากมาข้องเกี่ยวเป็นไปได้ ญาติพี่น้องก็ได้ Death อาไม่ต้องกลัว Death Death ก็คือการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตามความหมายสากล Death คือ new beginning การกำเนิดใหม่ การเปลี่ยนแปลงอะไรแบบนี้ การเริ่มต้นใหม่ได้ ไม่ต้องกลัว Death อย่าไปแปลว่าตายตรงตัวไม่เอาไม่เอา อ่าหกดาบ Six of Swords โอ้โห การเดินทางโดดเด่น ระยะห่างทางไกลโดดเด่น คุณกองที่สองเขาคือใครใครคือเขา ใครกำลังคิดถึงคุณตอนนี้พลังงานชัดเจนมากว่าเป็นคนที่เคยเกี่ยวข้องกันด้านการงาน หรือเรื่องอะไรที่ซีเรียสจริงจังสักอย่าง กิจกรรมใดกิจการใดที่ซีเรียสจริงจังในอดีตที่ผ่านมา คุณกับเขามีความเกี่ยวข้องกันไม่ว่าจะเคยเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมโปรเจกต์หุ้นส่วนลูกค้าคู่ค้าหรือใครก็แล้วแต่ที่มีความเกี่ยวข้องกันในเรื่องจริงจังเรื่องซีเรียสนะครับย้ำว่าเรื่องจริงจังนะครับเรื่องบันเทิงไม่ใช่แน่นอนพลังงานแบบนี้ที่ผ่านมามันมีความยืดเยื้อยาวนานในเรื่องการงานหรือความสัมพันธ์ด้วยกันแล้วแต่พ่วงกันได้สองอย่างดูแล้วเขามีปัญหาบางอย่างในอดีตที่คุณเป็นฝ่ายแก้ปัญหาให้เขาได้หรือต่างคนต่างแก้ปัญหาให้ซึ่งกันและกันพลังงานสลับกันได้เช่นกันนะครับประมาณนี้เอาเป็นว่าที่ผ่านมาคุณเคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมากับคนคนนี้มีโอกาสโดดเด่นมากกับคนที่เคยร่วมงานหรือร่วมกิจกรรมจริงจังดังกล่าว โชคชะตานำพาคุณกับเขามาให้รู้จักกันนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนไม่ว่าปัจจุบันจะยังติดต่อกันอยู่หรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่แต่ดูทรงแล้วจะมีความห่างหายกันไปนานพอสมควรเขาจึงคิดถึงคุณคุณเองก็คิดถึงเขาเพียงแต่เขาจะคิดถึงคุณมากกว่าเพราะดูทรงแล้วคุณอาจจะไม่ได้คิดอะไรกับเขามากมายแต่เขามีความคิดเกินเลยกับคุณบ้างเขาอาจจะมีความประทับใจคุณอยู่เป็นทุนเดิมที่คุณช่วยเขาได้ที่คุณมีความสามารถใดๆก็แล้วแต่ที่คุณเป็นคนเก่งก็ได้เป็นคนเก่งคนแกร่งอะไรประมาณนี้นะครับที่คุณสามารถคลี่คลายปัญหาได้ทำให้เขาประทับใจในตัวคุณมากบางทีความประทับใจมันอาจจะทำให้เลยแวบๆกลายเป็นความชอบความปิ๊งได้ประมาณนี้แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้มากหรอกเพราะว่าตอนนี้ดวงเท่าที่ดูฝั่งเขาตามไพ่เลยเนี่ยฝั่งเขาจะมีบุคคลเกี่ยวข้องเกิน สองสาม คนขึ้นไปไม่ได้หมายความว่าเขาคบซ้อนหรือทำตัวไม่ดีแต่หมายความว่าเขายังอยู่ในความสัมพันธ์ที่อาจจะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง toxic สักหน่อยแบบว่าเออมีความเครียดอยู่มีคู่กรณีอยู่หรืออะไรสักอย่างหรือแม้แต่คบหาใครอยู่แล้วญาติพี่น้องไม่ชอบหรือแม้แต่เอาจริงๆแล้วอ่ะเขาชอบคุณอยู่แล้วคนแวดล้อมคุณไม่ชอบเขาหรือเปล่าเหอะความสามดาบเนี่ยอืมทบทวนดีๆนะคนลักษณะดังกล่าวที่เขาอาจจะมีทีท่าเริ่มปลื้มคุณเริ่มชอบคุณแล้วคนแวดล้อมคุณสังเกตเห็นก็เลยสะกิดคุณแล้วก็คนแวดล้อมคุณไม่ชอบเขาหรือเปล่าประมาณนี้เขาเลยยังทำอะไรมากไม่ได้ แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปบอกเลยว่าต้องบอกตรงๆว่ายังไม่คืบหน้าถ้าคุณเองก็ชอบเขาหรือคาดหวังในตัวเขาเช่นกันแต่ยังไม่กล้าบอกกันอะไรแบบนี้ต้องทายตรงๆตามหน้าไพ่ก่อนว่าตอนนี้มันจะทำได้แค่คิดถึงกันไปก่อนเพราะว่า ต่างคนต่างก็จะยังมีหน้าที่บทบาทที่ต่างกันไปในชีวิตต้องดำเนินชีวิตต่อไปโดยอาจที่จะยังไม่สามารถมาเกี่ยวข้องกันได้ทั้งคุณและเขาต่างจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นและที่สำคัญเลยดูจะมีระยะทางมาเกี่ยวข้องแน่นอนคุณและเขาเป็นคนไกลซึ่งกันและกันถูกไม่ถูกนะประมาณนี้เออถ้าเจอกันทุกวันแสดงว่าพลังงานอาจจะไม่ตรงลองทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้แต่ก็ไม่แน่นะครับบางทีคนอยู่ใกล้ชิดเจอกันทุกวันแต่ใจห่างกันก็ตีความเข้าทำนองนี้ได้เช่นกันตัวใกล้แต่ใจห่างมันเป็นระยะห่างทางใจก็ได้เช่นกันตีความแบบนี้ก็ได้ แต่ดูทรงตามหน้าไพ่ต้องมีระยะทางมาเกี่ยวข้อง ไม่ได้เจอกันง่ายๆ หรือไม่ได้เจอกันนานแล้วด้วยซ้ำประมาณนี้ กับคนคนนี้ที่เคยเกี่ยวข้องกันในเรื่องจริงจัง การงานโดดเด่น กิจกรรมโดดเด่น โปรเจกต์โดดเด่น อะไรก็แล้วแต่การค้าขายก็ได้ที่เป็นกิจกรรมจริงจังนะครับ ประมาณนี้ เขาชื่นชมคุณ เขาชื่นชมว่าคุณเก่ง เขาปลื้มคุณ แล้วก็เริ่มชอบคุณ แต่มีเหตุการณ์หรือบุคคลแวดล้อมที่ทำให้เขาไม่สามารถเข้าถึงคุณได้แบบนี้ได้ประมาณนี้คุณกองที่สอง และคุณกับเขาจะยังไม่ได้สานสัมพันธ์เร็วๆนี้ หากต่างคนต่างชอบกันลองหาหนทางติดต่อกันอีกสักครั้งหนึ่งดูนะ คุณยังเก็บ contact เขาไว้ไหมช่องทางการติดต่ออะไรแบบนี้ยังมีไหม ถ้ามีลองทักทายไปดูซิเออ ถามทุกสุขสวัสดีทักทายอะไรแบบนี้ได้เรื่องทั่วไปก็ได้ คนเรายังไม่ต้องจีบกันทันทีก็ได้ เอาแค่รักษามิตรภาพรักษา connection ไว้ก่อน เดี๋ยวถ้ามันจะพัฒนาได้มันจะพัฒนาเองในอนาคตค่อยว่ากัน พลังงานคู่รักคู่ครองไม่เด่นกองนี้ทายแค่ว่าเขาคิดถึงคุณคุณก็คิดถึงเขานั่นแหละ แต่ความรักความสัมพันธ์ยังไม่เด่น เพราะฉะนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไป ถ้ามีโอกาสติดต่อกันได้ ลองติดต่อกันดู ถ้ามีโอกาสพูดคุย ลองแย้มแย้มเปิดเผยความในใจดูอาจจะมีอะไรบางอย่างพัฒนาดีขึ้นเป็นไปได้ลองดูนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปต่อกองสามกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามนะครับกับการดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซี Pick a Card วันนี้ในหัวข้อ ใครคิดถึงคุณตอนนี้ เออ ใครคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้เลยตอนนี้เลยนะ ใครคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้คุณที่เลือกไพ่กองที่สามคุณได้ไพ่ หกถ้วย Six of Cups อืม คนกันเองเพื่อนก็ได้ เพื่อนฝูงเพื่อนเก่าเพื่อนปัจจุบันได้หมด อ่าอัศวินถ้วย Knight of Cups คนที่มาจีบคุณนั่นแน่ มากกว่าหนึ่งคนแล้วตอนนี้อ่าคนกันเอง หรือคนที่มาจีบมากกว่าหนึ่งคนแน่นอนดูแล้ว The Devil Devil มาไม่ต้องกลัวปีศาจคุณมีเสน่ห์ดึงดูดคนได้มากกว่าหนึ่งคนแน่นอนคุณกองที่สาม ราชินีถ้วย Queen of Cups โอ้โห มีคนอยากทนุถนอมคุณนะครับผมนะ The Tower ไม่ต้องกลัว Tower Tower มันคือการเปลี่ยนแปลงกระทันหันดีหรือไม่ดีก็ได้แต่ไพ่แวดล้อมดีผมขอทายดีแล้วกัน อ่า Temperance บริหารจัดการชีวิตให้ดีไม่ต้องรีบร้อนเรื่องความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวมันดีเอง นี่ไง Magician และสุดยอด สิบ เหรียญ Ten of Pentacles ความรักความสัมพันธ์ที่คุณคาดหวังไม่ว่าจะกับใครอย่างไรเมื่อไหร่ก็แล้วแต่มันจะคลี่คลายและดีได้เอง ถ้าคุณวางตัวตามปกตินี่คือ keyword เรามาขยายความกันว่าใครคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้คุณกองที่สาม หนึ่งเลย มากกว่าหนึ่งคนแน่นอนหนึ่งคือคนคุ้นเคย คนในสังคมเดิมๆเพื่อนสนิทเพื่อนเก่าหรือใครก็ได้ บางทีเป็นเพื่อนเก่าที่ห่างหายกันไปนาน เพื่อนที่ทำงานเก่าเพื่อนสมัยเรียนเพื่อนวัยเด็กได้หมด ไม่ได้เจอกันนานแล้วมีโอกาสวนกลับมาเจอกัน อย่างคุณบางคนอาจจะได้ ไปงานเลี้ยงรุ่นอะไรแบบนี้ แล้วก็เจอเพื่อนฝูงเจอเพื่อนเก่าอะไรแบบนี้ ก็มีความสนุกสนานประทับใจ แล้วก็งานจบคนไม่จบทีนี้เอ้ยเพื่อนมาเจอกันเฮ้ยสวยขึ้นหล่อขึ้นว่ะอะไรแบบนี้ คุณมีเสน่ห์ดึงดูดเขามากตอนนี้ เพื่อนเริ่มจะชอบเพื่อนซะแล้วไงเราเอ้ยเอ้ยเอ้ยประมาณนี้นะครับ แล้วมันไม่จบแค่นั้น นอกจากคนคุ้นเคยหรือเพื่อนเก่าอะไรทำนองนี้แล้วยังมีคนอื่น ยังมีคนหน้าใหม่ด้วยเออคนเก่าไม่พอยังมีคนหน้าใหม่ ที่ไม่รู้จักกันมาก่อนเขาอยากเข้ามารู้จักคุณอยากมาจีบคุณ อยากมาเป็นเพื่อนคุณหรืออยากมาใกล้ชิดคุณอะไรก็แล้วแต่ทำยังไงก็ได้ให้เข้ามาใกล้ชิดคุณ อันนี้เป็นคนใหม่ พลังงานเก่าหนึ่งคนใหม่หนึ่งคนอย่างน้อยสองคนแน่นอนงานนี้คนที่คิดถึงคุณตอนนี้ เก่านี่ไม่ได้แปลว่าแฟนเก่านะ แต่อาจจะใช่ด้วยก็ได้ หมายรวมด้วยก็ได้ เพราะว่าบางคนแฟนเก่าที่อาจจะยังเป็นเพื่อนกันอยู่ ไม่ได้โกรธเกลียดถึงขั้นสาปแช่งอะไรกันนะเอออภัยให้กันแล้ว หรือว่าจากกันด้วยดีต่างคนต่างมีเหตุที่เข้ากันไม่ได้แบบนี้ ก็ถือเป็นคนเก่าได้เช่นกัน แต่ถ้าคุณบอกคนเก่าไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องไปโกรธเขาอภัยให้ไปซะจะได้เจอคนใหม่ที่ดีกว่า แต่ไอใบนี้มาผมทายว่าเป็นแนวเพื่อนๆมากกว่า เพื่อนเก่าแบบนี้เด่นกว่า แฟนเก่าไม่เด่นนะ เว้นแต่ว่าแฟนเก่าคุณจะยังเป็นเพื่อนกันอยู่ แล้วก็อัศวินถ้วยนี่คนใหม่แน่นอน คนใหม่ที่จะเข้ามาจีบแล้วยังไงต่อไป ทุกคนที่เกี่ยวข้องมองเห็นคุณว่ามีเสน่ห์มากตอนนี้ ไม่ว่าคุณจะยังไงก็แล้วแต่คุณตอนนี้คุณดูสวยดูหล่อเป็นพิเศษ เออ ในสายตาคนอื่น บางทีคุณไม่รู้ตัวเองนะเราเคยชินหน้าตาตัวเองเห็นทุกวันในกระจก หรือว่าถ่ายรูปตัวเองเซลฟี่ตัวเองคุ้นหน้าคุ้นตาตัวเองเราเคยชิน แต่คนอื่นเขามองมาเขามองเรามีเสน่ห์เขามองคุณน่ารัก เออเขามองคุณน่าทนุถนอมนะบางคนแย้งบอกเอ้ยฉันแกร่งจะตายจะน่าทนุถนอมตรงไหน คุณมองตัวเองอย่างหนึ่งคนอื่นเขามองอีกอย่าง เออ ประมาณนี้นะ คำเตือนเล็กๆน้อยๆคือตอนนี้อย่าเพิ่งกังวลมากเรื่องความรักความสัมพันธ์ ดวงความรักความสัมพันธ์คุณยังไม่เด่นในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครจะเข้ามาจีบคนเก่าคนใหม่หรือใครก็แล้วแต่ ถ้าเขาจะมาจีบคุณหรือคิดถึงคุณปล่อยให้เขาคิดถึงไปเลย แล้วคุณเอาเวลาไปทำธุระอื่นที่สำคัญก่อน อย่าเพิ่งเอาใจใส่คนพวกนี้มากมาย เพราะจะทำให้คุณเสียสมาธิได้ balance ชีวิตดีๆ เอางานเอาการเอาเรื่องเงินเอาเรื่องครอบครัวดูแลพ่อแม่ดูแลญาติผู้ใหญ่ดูแลญาติพี่น้องอะไรทำนองนี้ก่อน หรือแม้แต่ดูแลตัวเองทำตามฝันตัวเองก่อน ไม่ต้องรีบคุณอยากทำอะไรเพื่อตัวเองทำเพื่อตัวเองก่อนเลย ตอนนี้ใครจะคิดถึงคุณปล่อยเขานะ มีคนรักดีกว่ามีคนเกลียด แต่เราไม่สามารถไปทำให้ทุกคนพึงพอใจได้ สมมุติมีคนคิดถึงคุณอยู่สักห้าคนสิบคน คุณจะไปคิดถึงตอบหรือไปจะไปคุยกับทุกคนมันก็ไม่ไหวมันก็เกินกำลังเออหรือไหวหรือบางคนไหว <laughs> หยอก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 นะครับนะประมาณนี้เอาธุระตัวเองก่อน แล้วในระยะยาวอ่ามันจะมีสิ่งดีๆบังเกิดขึ้นราวปาฏิหาริย์เรียกว่าถ้าคุณวางตัวดีคุณมีความสุขได้ด้วยตัวเองบริหารชีวิตดีๆนะเอาให้ดีๆเลยนะ คนที่คู่ควรจะเข้ามาได้เอง อืมตอนนี้ถ้าจะคิดถึงกันพลังงานความคิดถึงกันปล่อยให้คิดถึงกันไปก่อนถ้ายังเจอกันไม่ได้คบกันไม่ได้ไม่เป็นไรเอาธุระตัวเองเน้นว่าธุระตัวเองธุระส่วนตัวให้ดีพอคุณมีความสุขด้วยตัวเองเดี๋ยวคนดีๆคนที่คู่ควรเข้ามาตามดวงความสิบเหรียญในเรื่องความสัมพันธ์ยังไงก็แล้วแต่จะช้าจะเร็วคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องความสัมพันธ์นะครับผมย้ำว่าความสัมพันธ์ซึ่งไม่ได้หมายความเฉพาะเจาะจงว่าต้องเป็นคู่รักคู่ครองเสมอไป การประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์หมายถึงการมีกัลยาณมิตรที่ดีก็ได้มีเพื่อนคู่คิดหรือมีคนสนิทเอาไว้ชุ่มชื่นใจเอาไว้ปรึกษาก็ได้เช่นกันบางคนไม่ต้องมีสถานะอะไรแต่รู้ว่ารักกันก็พอก็ได้เช่นกันความสัมพันธ์สมัยนี้มีหลากหลายชนิดมากหลากหลายรูปแบบมากเพราะฉะนั้นอะไรที่ตรงจริตคุณตรงจริตเขามันจะกลมกลืนไปกันได้เองโดยอัตโนมัติความสัมพันธ์คุณจะประสบความสำเร็จดีแน่นอนไม่เฉพาะเจาะจงว่าต้องเป็นรูปแบบคู่รักคู่ครองลงเอยแต่งงานเสมอไปต่อให้คุณเป็นคู่มิตรที่รู้ใจไม่ต้องตกแต่งไม่ต้องอะไรซึ่งกันและกันแต่มีกันและกันไปในชีวิตต่างคนต่างโสดแต่รู้ใจกันแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับมีนะมีไม่ใช่ไม่มีสมัยนี้เออเพื่อนซีเพื่อนสนิทเพื่อนรู้ใจอะไรก็แล้วแต่บางทีไม่ต้องมาแต่งงานอยู่ด้วยกันให้เป็นครอบครัวแต่รู้ใจกันมากกว่าใครก็มีคนลักษณะดังกล่าวกำลังคิดถึงคุณอยู่และดูท่าทางท่าทีคุณก็คิดถึงเขาคุณก็พอจะรู้ว่าเป็นใครแต่ผมยังเชียร์ให้คุณทำธุระตัวเองให้ดีก่อนนะครับมีความสุขด้วยตัวเองก่อนเดี๋ยวเรื่องอื่นดีตามเองประมาณนี้คุณกองที่สามโอเคนะครับขอบคุณทุกการติดตามอย่าลืมกด subscribe กดติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะครับผมอัพคลิปทุกวันนะถ้าวันไหนคุณไม่เห็นคลิปผมแสดงว่าระบบไม่แจ้งเตือนนะครับนะกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดส่วนท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็ทักทายมาได้ในเวลาทำการนะครับเที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับโอเคครับขอบคุณมากๆครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ